ได้มาแล้ว10,000อ่ะคุณต้องใช้ภายใน 6
เอาไปใช้ไม่ได้ไปผิดพื้นที่ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่า
4 กิโลเมตร
บล็อกเชนเขียนกำหนดไว้ได้
ครับ
ว่าคุณใช้เกินตรงนี้ไม่ได้
โอเค
และก็คุณต้องใช้ภายในสินค้าอะไรด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆคุณมาคุณไปถอยมือถือไม่ได้นะ
ได้
คุณไปซื้อปุ๋ยได้ก็บอก
ก็คอนเซปต์เดียวกับคนละครึ่งนั่นแหละ
เพียงแต่เติมเงินแล้วก็ใส่
ใช่ไหมมันถอดเสียงคือไปพูดง่ายๆว่าไอ้นี่เนี่ยเอาคนละครึ่งมา modify
พูดอย่างนั้นเขา
มันไม่ได้ว่ามันไม่ได้แบบว่าคิดอะไรใหม่หรอกแหม
พูด อย่างนี้เข้าข้างลุงตู่นี่
เอาแน่นอน
แต่จะบอกให้นะ
เพราะ
พอนักข่าว
ไม่อย่างนี้แต่ผมเข้าใจนะ ว่าทำไมเขาถึงต้องปั่นเงินในตลาดการเงินในช่วงนี้
ครับ
เพราะว่า
ไม่เป็นไรคืออย่างนี้เรา benefit for the doubt คืออะไรที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยเรายังไม่อยากวิจารณ์
อ่านี่
แต่ว่าแกนเนี่ยผมบอกก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
ผมเข้าใจว่าเขามีความจำเป็นจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ
ถูกต้อง
ในช่วงรอยต่อของงบประมาณรายจ่ายปี
ครับ
66 กับ 67 อันนี้ผมรู้อันนี้ผมเข้าใจไม่มีปัญหาหรอกแต่การนำเสนอวิธีเนี่ย
อืม
ต้องยึดโยงกับเรื่องวินัยการเงินการคลัง อันนี้ที่ผมคิดว่า เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายเลยถ้าเกิดว่าวินัยการเงินการคลังเราหลุดไปนะ อะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันจะพังพินาศวินาศสันตโลเลยผมจะบอกให้
ครับ
แต่ว่า
ยิ่งกว่าเรื่องค่าเงินอีกนะคุณสุวิชัย
ใช่แต่ว่า สำคัญที่สุดคือเงื่อนไขที่เขาจะทำหรือไม่ทำทำได้หรือไม่ได้อยู่ที่เขาจะได้ที่นั่งเท่าไหร่
เออ
เขาจะ